มีอะไรรอผมอยู่หรือเปล่า ว้า สวัสดีเพื่อนทุกคนชาวหมาเหงานะครับเรามาพบกันอีกแล้วเย้กับคลิปที่มีชื่อว่า Walking Home นะครับเกมนี้เรื่องย่อก็คือเราเลิกงานตอนดึกนะครับกำลังจะเดินกลับบ้านแต่ระหว่างทางที่เดินกลับบ้านมันกลับมีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้น แปลกๆเกิดขึ้นอีกแล้วจะทำอะไรก็ต้องมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นตลอดให้มันราบรื่นไม่ได้วะถ้ามันราบรื่นมันจะเป็นเกม horror ได้ไงจริงไหมครับเพื่อนๆโอเคครับถ้าพร้อมแล้วเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันเตือนนะเกมเขาเตือนบอกว่าเกมนี้มีเนื้อหาแสงไฟกระพริบกระพริบแล้วก็มีฉาก jump scare ให้ตกใจนะครับใครที่เป็นโรคหัวใจเป็นโรคประจำตัวต่างๆที่เกี่ยวกับไมเกรนหรืออะไรพวกนี้เล่นไม่ได้นะครับเพราะทำให้โรคนั้นมันแบบเออกระตุ้นโรคนั้นให้เราให้เรามีอาการทันทีเลยนะครับโอเคครับถ้าพร้อมแล้วกด Space Bar เพื่อ Continue ต่อไปเลย อ่า นี่ไง Walking Home ครับ ไปเพลกันเลย นี่ก็เป็นเกมผีสั้นๆอีกเช่นเคยนะครับ โอ้โคตรมืดเลย นี่ทางกลับบ้านมึงเหรอเนี่ย อ่า เฮ้ย หลอดวิ่งมี มี stamina ด้วยว่ะ มีความเหนื่อยด้วย วิ่งต้องระวังนะ มีเสียง เสียงบรรยากาศเล็กน้อย ผมพยายามจะ วิ่งไปหาเสาไฟแล้วกัน เพราะมันดู ปลอดภัยที่สุด ดูไม่น่ากลัว ไป วิ่งไป jump scare ด้วยว่ะ เริ่มกลัวแล้ว มี jump scare ด้วยเหรอวะ โอ้ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยพักแป๊บนึง ข้างหน้ามีเสาไฟสองอัน เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย ผู้หญิงร้องไห้เหรอ ผู้หญิงร้องไห้ครับเพื่อนๆ เป็นไร หวัดดีมีอะไรช่วยไหม มึงทักงี้เลยเหรอ เออเกิดบ้าอะไรขึ้นวะเนี่ย What the hell เลยนะครับ เออ กูไม่น่าไปทักเลย กู หาเรื่องใส่ตัวแล้ว เออ โอ้โอ้เอาแล้วว่ะขนเตรียมตัวแล้วขนเตรียมตัวแล้ว เตรียมตัวลุกแล้วกู โอ้ย บ้านกูอยู่ไหนเนี่ยแล้วทำไม ถนนบ้านอะไรมัน มืดขนาดนี้วะเนี่ย โอ้ เพื่อนเพื่อน รู้สึกกลัวแล้วเออเออ เออ เมื่อกี้ได้ยินเหมือนเสียงคนเดินตามอ่ะ เอาอีกแล้วไฟสองดวงอีกแล้ว เดินช้าว่ะ อ้าว ยังไงต่ออ่ะ เดินเข้าไปในความมืดเหรอ มืดเกินไป เปิดไฟฉายโอเคเรามีไฟฉายแต่แรกก็ไม่บอกโอ้โห เชี่ย โอ้นี่ทางกลับบ้านมึงเหรอเนี่ย ตั้งแต่เราไปทัก วิญญาณผู้หญิงนั่น ผมว่าแม่งก็แปลกๆไปเลยอะ ผมเดินอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย อ้า อ้าเฮ้ยเฮีย ตายเหรอ เออเออ นี่ไงบอกแล้วอย่าไปทักโอ้ เรามาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย เอ๊ะ ตรงนั้นคืออะไรอะไฟอะไรอะ อะไรก็ไม่รู้ครับ มีตาเป็นไฟสองดวงอยู่ มันจะตามเรามาปะวะ วิ่งหนีเหรอ เฮียเสียวแม่งตามวะ ประตู เข้าไปดูดิ โอ้โหมีเลือดด้วย นี่เราไม่วาร์ปมาอยู่ที่ไหนแล้วก็ไม่รู้ มีเลือดเต็มไปหมด โอ้โห ทำให้นึกถึง เอ เอส ซี พี ที่มันไอไอตัวบันไดเลยอะที่ลงบันไดไปเรื่อยๆอะ วนวนวนอะ ประตูบานนี้โอ้โห เลือดหนักกว่าเดิมอีกเพื่อนๆ ทีนี้หนักเลย ยังไงเนี่ยข้างหน้า มีอะไรรอผมอยู่หรือเปล่า ว้า มึงเล่นกูเจ็บคอเนิ่นๆเลยว่ะ หลังจบคลิปนี้ผมต้องไปกินยาแก้อักเสบแล้วเพื่อนๆ ทรงนี้โอ้โห คือน้ำลายอึกเลยกู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรตามหลังผมมาเปล่า เหมือนมีอะไรตามหลังผมมาเออ เออ เออ อะไรอ่ะ กำแพงเขียนว่าอะไรไม่รู้แต่ผมอ่านไม่ทันแน่มีอะไรบางอย่างตามหลังผมมาเปิดดิ โอ้ มาอยู่ที่ป่าแล้วเพื่อนๆ เกิดอะไรขึ้นวะ งงไปหมดแล้ว เสียงเดิน มีเสียงเดินอยู่เพื่อนๆซ้ายมือ เสียงเหมือนมีคนเดินอยู่ข้างๆเรา หันไปดูทีไรขนลุกทุกทีเลยว่ะ โอ้ทางก็มืดเกิน เฮ้ยมันหัวเราะแล้วว่ะ เนี่ยเสียงหัวเราะทำกูขนลุกเลย เนี่ย มึงต้องการอะไรจากกูวะไอ้ผีผู้หญิงนั่นน่ะ ทำไมไม่ฆ่ากูให้ตายจบๆไปเลยวะ เฮ้ย กูต้องเดินไปอีกไกลแค่ไหนนี่กดวิ่งไม่ได้นะครับ ตรงตรงนี้กดวิ่งไม่ได้อ้า มึงกรีดทำไมกูตกใจ กรีดใส่กูทำไม โอ้ยอ้าวเหี้ยทางไหนวะ เดินผิดปะเนี่ย อย่าบอกว่าผมเดินกลับ ไอ้เหี้ยเออเออ เออ เฮ้ย เออ อย่านะมึง อย่านะมึง กูทำอะไรผิด อ้าว หาย ขวาไม่มี ซ้ายไม่มี อยู่ไหน เฮ้ย อยู่ข้างหน้า จะบอกก็จบ เรา สลบมาแล้วก็ ตื่นที่ไหนสักที่หนึ่งครับ เป็นห้อง เหมือนอยู่ในอาคารร้างแห่งหนึ่ง ฉัน อยู่ที่ไหนเนี่ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยเสียงกรี๊ดยังตามมาอีก เฮ้ย คือมันเอาตัวเราไปผู้หญิงคนเนี้ย ต้องการอะไรวะ อุ้ย โอ้ย two ending เราได้ bad ending เพื่อนๆ เราตาย คือหมายความว่าฉากจบต้องมีสองแบบนะ ผมว่าฉากจบอีกฉากหนึ่งคือการไม่ไปทักผู้หญิงคนนั้นไม่ไปทักวิญญาณผู้หญิงนั่นนะครับ เขาน่าจะไม่มายุ่งกับเรา เดี๋ยวผมจะลองดูนะ รอบนี้ผมจะไม่ไปทักวิญญาณผู้หญิงนั่นนะครับ แล้วมาดูกันว่าเราจะเดินเท้ากลับบ้านอย่างปลอดภัยหรือเปล่าไป โอ้กูก็ทักมึงว่าหวังดีอะนะ เห็นใครนั่งเศร้าเป็นอะไร เราก็เป็นห่วงเขากลับมาทำกับเราอย่างนี้เฉยเลย งงกับมันจริงๆ มารอบนี้ผมจะไม่ทักมัน เนี่ย ไปเลยมึง กูไม่ช่วยมึงหรอก กูปล่อยมึงนั่งร้องไห้ไปเลยอุตส่าห์หวังดีทำกับเราได้ ไปเดินทางกลับบ้านอย่างเดียว ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น แน่ไง นี่อ่ะคุณถึงบ้าน และทุกอย่างก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ทุกอย่างปกติสุขดี เห็นไหมโห บางครั้งความหวังดีของเราอาจจะนำอันตรายมาให้เราก็ได้ อาจจะทำให้คนอื่นเขารำคาญก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นหวังดีให้ถูกที่ถูกเวลาด้วยครับ โอเคครับ ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับ Walking Home ถ้าเพื่อนๆดูแล้วสนุกดูแล้วชอบก็อย่าลืมแบ่งปันไปให้เพื่อนๆของเพื่อนๆดูได้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ดูแล้วอยากเป็นกำลังใจให้ผมเพียงแค่กดติดตามครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาอัพคลิปลงใหม่ๆ ก็จะได้แจ้งเตือนคลิปให้เพื่อนๆทราบกันนะครับ แล้วก็มีเพจ Facebook กับ TikTok ให้ติดตามกันด้วยนะครับ Facebook ก็ lonely underscore dog dog มี G สองตัวนะครับ ส่วน TikTok ก็ lonely underscore dog มี G สองตัวเหมือนกัน แล้วก็เพิ่มเลขศูนย์มาด้วยนะครับ TikTok ก็จะตัดลงเฉพาะบางช่วงนะครับ ส่วนใครที่อยากดูเต็มๆแบบไม่สปอยเนื้อเรื่องครับ ก็ไปดู YouTube ก่อนแล้วค่อยดูสนุกใน TikTok อีกที เอาละครับ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วสำหรับคลิปนี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
อ้าว หาย ขวาไม่มี ซ้ายไม่มี อยู่ไหน เฮ้ย อยู่ข้างหน้า